บ้านดีกว่า ชึบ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  อ๋อลืมไปเลยขอโอนเงินออกจากกระเป๋าแป๊บหนึ่ง อ่าฮะ มา แล้วก็เอาแบงค์นี้มาสอดชึบ นี่ได้บัตรแล้วได้บัตรที่จะเดินเข้าแล้ว อ๋อพอดีว่าเงินนี้มันมีแค่แบงค์เดียวแต่ว่ามันเหมือนยังมีอีกเยอะนะความจริง มา ติ้ง ผ่านแล้ว รอสักแป๊บหนึ่ง สถานีจะไปบ้างขอสถานีต่อไป เพชรบูรณ์ โอ้โหอีกไกลเลยนี่ว่าโห ซื้อมาคุ้มไหมเนี่ย สถานีต่อไปกรุงเทพมหานครโอเคสถานีแหละใกล้ถึงแล้ว นี่ไงมาแล้ว ฉันเข้าไปดูเลยดีกว่า ดูหน้าเหนื่อยชะมัดเลยแฮะ เฮ้ย คนเด็กนักเรียนก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยทำไมเสียงมันดังอย่างนี้ พอดีลูกค้าใครไม่ได้ทันได้ไปเลยค่ะจะไปรีบหูอื้อทำไมคะ ยังไงก็มันหูอื้อจริงๆนี่นา โอ้โหขับรถเบาๆหน่อยหูอื้อ หูอื้อหูอื้อหูอื้อ เบาๆหน่อย เมื่อแต่วันนี้เหนื่อยมากเลยขอหลับหน่อยละกันนะ สถานีต่อไปสถานีกำลังจะถึงกรุงเทพมหานครโอเคถึงแล้ว ไม่ให้ดูหรอกว่าข้างหรอกนะว่าข้างหน้าคืออะไรปิว หมุนกุญแจเล่น ติ๊งติ๊ง อ้าวถึงแล้วนี่นาจิ้งกิ้งเอาไปเก็บด้วย เป็นไงบ้างแม่เคนวันนี้เหนื่อยมากๆเลยมีของให้ทิ้งไหมมีสิเดี๋ยวไปดูตรงโรงอาหารเลยนะ วันนี้เห็นสิ่งแปลกใหม่ด้วย อะไรเหรอน้องแดนนี่ใช่ไหมน้องแดนนี่ใช่ไหมฉันจำชื่อไม่ค่อยได้เอาถูกแล้วนะเดี๋ยวฉันขอไปดูหน่อยโรงอาหารมีอะไรบ้าง อย่าบอกนะน้องเดนนี่แอบวาดรูปมาอย่างน่ารักเลยอ่ะต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้ว แชะ ขอลงไอจีด้วย ชิปเรียบร้อย ขอไปดูน้องหน่อยแล้วกันนะน้องๆน่าจะเหนื่อยน่าดูเลย คุณน้องเดนนี่หลับแล้ว โอ้โห หลับกันทั้งคู่เลย น่าจะง่วงน่าดูเลยนะ เอาล่ะเคนกลับว่าได้แล้วโอ้ เรากลัวกันไม่ได้หรอมามีขอหลับต่อ เอาเคน เคนแม่บอกให้ตื่นไงจะกลับบ้านแล้วโอ้ย โกยหน่อยอ่ะแม่ เบอร์รี่ฉันจะไปแล้วนะ เธอจะไปแล้วเหรอ กลับบ้านให้สะดวกสบายนะ bye bye นะเคน bye bye เบอร์รี่ bye bye โชคดีนะ อย่าลืมน้องเดนนี่ล่ะ เดนนี่จ๋าลูกตื่นได้แล้ว โอ้โห ที่ปลุกผมนี่ เป๊ะเป๊ะที่ปลุกผมนะ โอ้โห ตาตื่นเลย แต่พอปลุกน้องเดนนี่นะ พูดเสียงน่ารัก อย่าบ่นหน้าเคน มีหนูกลับมาแล้วฮะ หนูยืนได้แล้วนะ แม่รู้นานแล้ว อันนี้อยากถือมือถือแม่เหรอลูก ใช่ฮะหนูอุ้มหนูหน่อย ไม่ถือให้ฮะ ขอดูหน่อย โอ้ นี่หมาพ่อเรานี่นะช็อกโกแลต ไม่ได้ชื่อช็อกโกแลตชื่อช็อกโก้ ใช่เราชื่อว่าช็อกโก้ เอาล่ะ งั้นวันนี้ผมขอไม่ให้ใครดูแล้วกันนะว่าผมจะกลับบ้านไปยังไง วันนี้ก็ขอลาทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบาย นี่เขียนถือมือถือให้หน่อย ก็ได้ มากระถ่ายรูปหน่อย จิ๊ด เฮ้ยแอนิเมชันหน่อยทุกคน มาถ่ายรูปกัน จิ๊ด <laughs> เป็นไงบ้างจ้า <laughs> บ๊ายบายนะฮะทุกคน